สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านกุลนะคะ ตอนนี้ 6:30 นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้มา ดูสวนกันบรรยากาศตอนเย็นบ้างค่ะ ส่วนมากมากลางวันแดดร้อนๆนะคะ แล้วก็ตอนเช้า ตอนนี้ตอนเย็นค่ะ 6:30 นะคะ 6:30 บรรยากาศก็ พระอาทิตย์ก็รู้สึกจะยังนะคะ ยังไม่ตกดินสนิทหรอก นี่ค่ะ พระอาทิตย์มันจะตกตรงนู้นนะคะ ที่บ้านนี้จะโดนแดดตลอดนะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นก็ จะขึ้นอยู่ ฝั่งนี้นะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้ นะ ส่วนตัวแล้วถือว่าดีค่ะ <laughs> แดดส่อง คือรับแดดรับลมตลอดเลย นี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นกุหลาบต้นใหญ่ก็ยังบานอยู่นะคะ ถือว่ามาทั้งสวนแล้วก็บานเกือบทุกต้นแล้วนะคะ เกือบทุกต้นอาจจะมีเป็นบางต้นที่แบบตุมๆนิดหน่อยนะคะ เนี่ย ไปดูใกล้ๆกันค่ะ ดอกก็เริ่มจะวายบ้างแล้วนะคะเริ่มแห้งๆเป็นบางดอก ดอกไหนที่บานก่อนก็เริ่มแห้งค่ะ เนี่ยแหละค่ะ รู้สึกว่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นี้ฝนจะตกนะคะ ก็ถ้าฝนตกก็คงหมดอายุไขนะคะ สวยนะคะ มีความหอมนะคะ ต้นนี้แนะนำเลยนะคะ มารีเฮนรี่เอเดงเนี่ย กุหลาบมาทั้งสวนเลยนะคะวันนี้ ดูข้างล่างโคนต้นนะคะ นี่ค่ะ มันแห้งนะคะ มันแห้งแบบ แห้งติดคาต้นเลยนะคะ มันไม่ร่วงลงมาข้างล่างนะคะ อันนี้คือข้อดีนะคะ <laughs> ข้อดี แบบขนาดหนูเคาะนะคะเนี่ย มันยังไม่ร่วงนะ หนูคิดว่ามันคงยังไม่ถึงเวลาร่วงนะคะ เพียงแต่ว่ามันโดนแบบ อาจจะแดดเผาแล้วโดนลมโดนอะไรแค่นั้นละค่ะเนี่ย มันยังไม่ร่วงนะคะ ก็หนูก็เลยปล่อยมันค่ะ ไม่ตัดไม่อะไรนะคะ ปล่อยไป ถ้ามีเวลาก็เด็ดทิ้งก็ได้ค่ะ แบบเนี้ย นี่ค่ะ เด็ดอันนี้ทิ้ง อันที่ไม่สวยนะคะ เราเด็ดทิ้ง เนี่ย ถ้าขยันนะคะ ถ้าขยันนะ ไม่ขยันก็แล้วไป หนูก็ปล่อยมันเนี่ยแหละค่ะ ไม่เพราะว่าไม่ขยันนะคะ ไปค่ะ ไปดูต้นอื่นต่อไป ดูไม่สวยเหมือนกันละค่ะ นี่ค่ะ โดนลมโดนฝนอย่างเงี้ย โดนแดดอย่างเงี้ย คือลมน่ะสำคัญมาก ปีนี้ทำไมลมแรงก็ไม่รู้นะคะ ลมแรงเกือบทุกวันนะคะ ไม่เข้าใจ มีวันนี้อะไม่มีลมแต่รู้สึกว่าแดดร้อนนะคะ ต้นนี้กำลังบานเต็มที่นะคะ พาเลต แล้วก็สีแดงนี่ก็กำลังบานเต็มที่นะคะ สีแดงใบด่างนะคะ สังเกตที่ใบค่ะเนี่ย ไม่ใช่ว่าขาดสารอาหารนะคะ เป็นที่สายพันธุ์ของเขาค่ะ ถ้าสั่งในอินเทอร์เน็ตน่าจะมีนะคะ ถ้าดูตามร้านแล้วเท่าที่ไปนี่ยังไม่เจอนะคะ ถ้าเจอว่าจะซื้ออยู่ น่าจะเป็นของค่ายเดบาลุนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ค่ะ ใบมันสวยดีค่ะ กุหลาบพันธุ์ใบด่างนี้ก็มีนะคะ มีอยู่แต่ว่าไม่เยอะ แต่อันนี้แบบรู้สึกว่าส่วนตัวแล้วถูกใจนะคะ เพราะว่าเป็นสีแดงด้วยแล้วใบด่างด้วย ถูกใจค่ะ อันนี้ก็เป็นเอเด้งนะคะ เอเด้งโรสมันจะมีสีชมพู สีครีม แล้วก็สีแบบ สี พิงค์เลยอ่ะ มันจะมีอีกนะคะ พิงค์เลย อันนี้มันเขียนว่าเป็นสีครีมนะคะ สีครีมขาว บราวน์ แต่มัน <laughs> มีดอกเดียวเนี่ย มันมีดอกเดียวเนี่ย กิ่งก็ใหญ่ก็ยาวนะ แต่ทำไมมีดอกเดียวก็ไม่เข้าใจ เนี่ยค่ะ ป้ายมันมีนะคะ บราวน์ พีเอลองเดลองซานนะคะ นี่ค่ะ ป้ายมัน พันเดียวกันกับตรงนู้นนะคะ แต่ตรงนู้นจะสีเข้มกว่าแล้วตรงนี้จะสีอ่อนนะคะ ก็บานทนนะคะ เพราะว่าหนูถ่ายวิดีโอนี่ก็หลายวันอยู่นะ ไม่ใช่ว่ากุหลาบในนี้นะบานทนเกือบทุกต้นละค่ะ บานทน สังเกตได้เลย ถ่ายวิดีโอนี่ก็ ถ่ายปุ๊บก็จะลงทุกวันเลย ไม่ได้เก็บค้างไว้เป็นวันเป็นคืนนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วก็ มาตัดต่อนิดหน่อย แล้วก็ลงให้ดูเลย มีความรู้สึกว่าก็บานทนทุกต้นค่ะ แนะนำเลยนะคะ บานทนทุกต้น แต่ส่วนความหอมนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แค่นั้นเอง นี่น้องนางเนี่ยอยากได้กุหลาบดอกเล็กๆแบบนี้อยากได้นะ ซื้อก็บ่อยนะ เพิ่งจะรอดอยู่ต้นเดียวนี่แหละ อยากได้แบบนี้นะคะ อัตสึมิโน่นะคะ อัตสึมิ สีเหลืองนี่มีดอกเดียว หลุยนามิดาเริ่มบานแล้วค่ะ นี่นะคะ กุหลาบมาทั้งสวนเรา ไปดูหลุยนามิดาข้างในกันค่ะ สีแดงกำลังบานนะคะกำลังบานแบบเต็มที่ทุกดอกเลย อันนี้มีความหอมนิดหน่อยค่ะ บานทนนะคะ อยู่นานหลายปีแล้วค่ะ น่าจะ4 ปีกว่า5 ปีได้แล้วมั้ง ต้นนี้ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะ สีเหลืองนั่นก็บานทนค่ะนะอยู่นานแล้ว ทนทุกอย่างละค่ะ ที่ปลูกในเนี้ย มุมนี้นะคะ มีเหลือง โอ้โห บานกันใหญ่เลย แล้วก็สีขาวนั่นดอกใหญ่สวยหอมมากนะคะ อียาลิงโงอียาลิงโงอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ บานทนแล้วก็หอมนะคะ ดอกใหญ่ เรามานอกรั้วกันก่อนค่ะ นี่สีม่วงนี่ก็เริ่มบานแล้วค่ะ อันนี้ปีนี้ดกมากนะคะเนี่ย ของเดวิดออสตินค่ะ ปีนี้ดกมาก ดกจริงๆ โอ้โห ต้องมาเก็บนะคะเนี่ย มาเก็บมากวาด ปีนี้ดก ชาลีมาเนี่ยค่ะ ชาลีมา เนี่ย ดอกดกนะคะ กิ่งกระโดงก็มาแล้ว ชาลีมา คนงามนี่เยินเลยค่ะ ปีนี้คนงามเยินมากเลย ทั้งใบทั้งดอกเลยเยินมากเลยค่ะ New Imagine นะคะ อันนี้ค่ะสวยนี่ สวยค่ะ นี่ ชิริกุสึนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกชิริกุสึ หนูก็อ่านตามภาษาญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ดอกมันจะเป็นสีม่วงนะคะ ดูเดี๋ยวพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ มี2ต้นนะคะ นี่พันธุ์เดียวกัน นี่ค่ะ ปลูกปีนี้นะคะ ถ้านางรอดต้นใหญ่ก็คงจะดี เลนี่บลูค่ะ ไม่บลูเลยนะคะ ซีดมาก กุหลาบเลื้อยสีแดง อันนี้ก็น้องใหม่นะคะ ไปเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่ก็กุหลาบเลื้อยสีแดงนะคะ ปีนี้ลงกุหลาบเลื้อยสีแดงเยอะมาก อันนี้หอมค่ะ อันเนี้ย ที่อยู่ในซุ้มนี่หอม หอมแล้วก็ดอกใหญ่นะคะ ดอกแน่นมากๆเนี่ยค่ะเนี่ย ดอกแน่นเลยเนี่ย นี่ค่ะ ดอกก็บานทนนะคะ บานทน อยู่คู่กับสีเหลือง โอเคค่ะ สีเหลืองก็บานทนนะคะ บานทน โกรุโดบานิค่ะ สีเหลือง เหลืองนี้ก็น้องใหม่ค่ะ ดอกเหมือนเป็นระบายระบายนะคะ นี่ คุริมาจิสึ มาการเร็ตค่ะ สามพุ่มใหญ่ๆ เนี่ยกุหลาบเลื้อยสีแดง ลงปีนี้นะคะ โฟเรนติน่าค่ะ กุหลาบเลื้อยสีแดง โฟเรนติน่า บางทีแปะชื่อไปไม่กี่เดือนแล้วมันตายก็เลยไม่อยากแปะชื่อลงค่ะ นี่ค่ะ สีม่วงเนี่ยแหละค่ะเนี่ย ยังไม่ได้ลองดมดูนะคะว่ามันหอมหรือเปล่า ดอกเยินมากเลยค่ะ เด็ดค่ะ เด็ดค่ะ มันไม่สวยก็เด็ดทิ้งค่ะ จะได้ไม่เปลืองสารอาหารนะคะ ชาลีมาค่ะ ดอก ทำไมดอกไม่เห็นแบบสวยเหมือนคำล่ำลือเลย นี่ค่ะ ชาลีมานะคะ ดอกดกเป็นช่อ แต่กิ่งกระโดงดีมาก ส่วนอันนี้เดวิดออสตินนะคะ ดอกสวยหอมค่ะ สมกับเป็นของเดวิสค่ะ ส่วนมากถ้าเป็นของเดวิสนี่จะหอมนะคะ ส่วนมากนะคะ กิ่งก้านเขาจะเล็กๆแล้วก็หอม ปีนี้ดอกดกมากค่ะ แต่กระโดงยังไม่มานะคะ เดวิดออสติน อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะคะ สีม่วงค่ะ สวยน่ารักนะคะ อยู่ข้างๆกับเดวิดออสตินนี่แหละค่ะ บานทุกต้นแล้วนะคะ ตอนนี้บานทุกต้น นี่ค่ะ ชาลีมาอะไรก็บานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนั้นก็รู้สึกจะสีม่วงนะคะ สองต้นนั่นน่ะ สีม่วง ไปค่ะ มาดูกันต่อต้นนี้ นี่มันไม่งามก็เด็ดทิ้งเลยนะคะมันหมดอายุแล้ว อันนี้ดอกใหญ่สวยมากและที่สำคัญนางหอมนะคะ อียาลิงุอียาลิงุต่างหูมุกหรืออะไรนี่ล่ะเนี่ย สวยค่ะสวยเนี่ย มาดูดอกที่สวยๆค่ะเนี่ย สวย รู้สึกกิ่งกระโดงก็จะมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้ลงใหม่พร้อมกันนะคะ จะรอดให้หรือเปล่าไม่รู้บางทีอยู่กับเรา 4-5 เดือนงามนะคะ พอเดือนที่7เดือนที่8ตายก็มีนะคะ นั้นก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะถ้าผ่านไปแล้ว1ปีก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้า1ปีนี้รากก็ถือว่าติดนะคะ โลซ่าโลซ่า ไปทางนี้ต่อค่ะนี่ค่ะน้องนางคนงามมาแล้วนะคะ นี่หลุยนามิดา สวยมากค่ะสีสวยจริงๆค่ะ นามิดานะคะหลุยนามิดา ปีนี้หาไม่เจอนะคะดูสิคะ กลีบดอกความสวย สวยค่ะแนะนำเลยนะคะ ต้นใหญ่บานทนกิ่งก้านแข็งแรงดีแต่มันไม่ค่อยแข็งแรงเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะว่า ตัวด้วงเข้าไปกินโคนมันนะคะโคนตรงหัวมันนะคะ เข้าไปกินปีที่แล้วเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยแข็งแรง ด้วงนะคะด้วงที่เป็นปากแข็งๆอะ ถ้ามันแข็งแรงแล้วโอ้โหมันจะดอกใหญ่มากค่ะ กิ่งก้านแข็งแรงแล้วก็งามดอกดกนะคะส่วนความหอมไม่เท่าไหร่ค่ะแนะนำนะคะความทนเลยนะคะ อันเนี้ยก้านยาวพอดอกแล้วก็ ย้อยเลยค่ะเนี่ยเพราะว่าเนี่ยช่อหนึ่งมีตั้ง 4-5 ดอกใช่ไหมคะมันก็หนัก หนักมันก็ย้อยลง ดอกดกนะคะดอกดกอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันค่ะแนะนำทุกต้นค่ะมีคนถามมานะคะว่าอยากให้แนะนำ กุหลาบอันไหนบานทนคือจริงๆมันก็ทนหมดละค่ะเพียงแต่ว่าบางทีอ่ะ วันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ลมแรงแล้วพรุ่งนี้แดดเผาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหมคะถ้าอากาศมันสม่ำเสมอเหมือนกันทุกวันอ่ะมันก็คงจะไม่เป็นไรแต่ทีนี้อากาศแต่ละวันอ่ะมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันนะคะ แดดมากแดดน้อยลมแรงมากลมแรงน้อยจริงๆกุหลาบแล้วเป็นพืชที่ทนนะคะเพราะว่า กุหลาบนี่ มีอยู่ทุกประเทศ ประเทศที่ร้อนสุดก็มีกุหลาบประเทศที่หนาวสุดก็มีกุหลาบ เขาปรับตัวได้ค่ะ อันนี้ก็เริ่มบานนะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ มีหลายคนถามว่าปลูกนานหรือยัง อันนี้ปลูกปี 2019 นะคะ 19 ก็น่าจะเข้าปีที่ 5 นะคะ ปีที่ 5 จริงๆ ถ้าเจอต้นที่แบบงามๆ ดีๆ แข็งแรงนะ ปี 2 ปีก็เลิศแล้วนะคะ อันนี้แนะนำให้มีนะคะ <laughs> คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาส่วนมากเขาจะต้องปลูกนะคะ ถ้าปลูกกุหลาบเนี่ย เป็นกุหลาบที่แบบว่ามีชื่อเสียงแบบแนะนำเลยอ่ะ แนะนำเลยว่าต้องมีนะคะ กุหลาบเลื้อยเมืองฝรั่งเศสค่ะ แต่ไม่หอมนะคะ สำหรับหนูไม่หอม ต้นนี้ก็แนะนำค่ะ ดีทุกข้อไม่มีข้อเสียนะคะ ใหญ่กิ่งก้านดี หอม สีสวย ทนทุกโรคค่ะ ทนทุกโรคนะคะ My Garden นะคะ ชื่อ My Garden ข้างล่างนั้นเป็นมาการเรตค่ะ ราคาถูกดอกสวย น่ารัก ดูใบเป็นอะไรเนี่ย เหลืองเชียว กิ่งกระโดงมา2อันค่ะ ก็ยังงามอยู่ หนอนแมลงไม่กินนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละ เนี่ยกิ่งกระโดง นี่มาการเรตค่ะ นี่ก็มาการเรตนะคะ ขาว ชมพู แดงบานเย็นเหรอ นี่ค่ะ มาการเรต วันนี้หนูก็พาชมสวนกันประมาณนี้นะคะ รอบสวนกันแล้วทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ ดอกเสร็จหมดแล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่แหละค่ะ สวนบ้านเรา บานทนนะคะ เพราะบานมาหลายวันแล้ว โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ โอกาสหน้า ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ